สวัสดีครับมาดู ผลหุ้นรอบบ่ายของวันพฤหัสยี่สิบห้านะครับ จะเป็น สอง ตัวล่างนะครับของ สาม รอบคือนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ เบิ้ลทบอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันกลางๆคลิปนะครับ เลขของวันพฤหัสคือเลข เจ็ดสาม นะครับ อันนี้อันนี้ลงไว้ สอง ทุ่มนะครับ ทุ่มห้าสิบทุ่มห้าสิบแปดนะครับสองทุ่มเมื่อวานนี้แล้วนะครับ เลข เจ็ดสาม นะครับคำว่ารูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ เจ็ดสามบวกยี่สิบสี่ ได้ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เจ็ดสามลบยี่สิบสี่ ได้ สี่สิบเก้า เป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ ก็จะนิเคหลุดนะครับ จะมาถูกจีนจีนปิด สอง ตัวล่างที่ แปดหนึ่ง นะครับ ก็มันมี สาม รอบนะครับ ตามตารางนะครับนิเคถูกคือหยุดนะครับ ไม่ถูกทบไปที่จีนที่ฮั่งนะครับ แล้วก็ใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันกันวันจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็ปีละ หกร้อย บาทนะครับ ตามได้ทั้งปีนะครับ ส่วนเริ่มเล่นแนะนำมีทุนอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เพราะยังไงก็ต้องมีวันที่มันหลุดครับ หลุดแล้วปลอดภัยที่สุดคือหยุดก่อนหนึ่งวันครับ รอเลขมันถูกแล้วค่อยอัดตามช่วงที่มันถูกครับ มันจะถูกติดกัน สอง วัน สาม วัน สี่ วัน หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ครับ คือถูกคือได้กำไรครับ ถ้าหลุดก็คือหยุดก่อนปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะ ไปอัดช่วงที่มันหลุดก็คือขาดทุนนะครับ โอเคนะครับ